ครับ งานซ่อมแอร์นะครับ เดี๋ยว เติมน้ำยานะครับเติมน้ำยาแอร์นะครับ เติมน้ำยานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เป็นออฟฟิศนะครับตอนนี้ครับ เดินแล้วนะครับ เติมน้ำยาเติมน้ำยาวันนี้มาเติมน้ำยา เติมน้ำยา เครื่องมือก็มีนี่นะครับ ไขควงไร้สาย น้ำยานะครับตรวจเช็คแล้วก็เติมนะครับ safety นะครับ safety นะครับ วาล์ว safety นะครับตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ สำหรับแอร์410 410หรือ32นะครับ ผัดจะเลื่อนนะครับ เอาตัวนี้ก่อนเลย อันดับแรกนะครับตรวจเช็คน้ำยานะครับ เปิดฝา เปิดฝาครับเปิดฝา มันมีอยู่สองฝั่งนะครับด้าน high กับด้าน low เปิดด้าน low นะครับตรวจเช็คว่าปริมาณน้ำยาเท่าไหร่ ตัวนี้อ่ะตัวนี้เทียบไหม
ตัวนี้ยังบวม
ไม่แค่ว่าเขาเครียดนะ
นี่เป็นยาก
เติมน้ำยาโอเคเติมน้ำยานะครับ แอร์นี้4 ตันนะครับ4 ตัน 5นะครับ 45,000 BTU นะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำยานะครับมาก็ดู ตาแมวก็รู้นะครับ ตาแมวถ้าเกิดมันไม่ใสนะครับเป็น เหมือนกับเป็นฟองอากาศนะครับแสดงว่า น้ำยาขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับ โดยใช้สายตานะครับ เปิดเลยเปิดเลยนะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำยานะครับ สำหรับ Air 410นะครับ เฉพาะ410นะครับ ต้องมีนี้นะครับ safety valve นะครับจำเป็นนะครับ ขันครับขันฝาครอบนะครับวัดแอม ต้องจับแอมด้วยนะครับตอนเติมน้ำยานะครับ อย่าลืมนะครับจับแอมนะครับ สำคัญนะครับ ผิดด้านนะเจ้า โอเคนะครับพอนายหัวไม่ทำเองแล้วก็ นี่นะครับค่าตัวแพงครับคนนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค มาเจอปัญหาเขาไม่ได้ยึดน็อต ที่ terminal นะครับ นายช่างเจ็บหัวเลยครับ ไม่ได้ไม่ยึดน็อตครับ terminal หักนะครับ จะวัดแอมยังไงนี่ครับ เป็นปัญหาของชีวิตเลยครับ มาแล้วก็เจอ terminal เลยนะครับ terminal หักนะครับ โอเคเดี๋ยวลองวัดน้ำยาดูก่อนนะครับ วัดน้ำยาดูก่อน terminal ทำไมมันเปราะขนาดนั้น410นะครับเวลาเติมนะครับ สิ่งสำคัญคือคว่ำถังครับ น้องคว่ำถัง คว่ำถังนี่ครับถ่ายไปด้วย ทำไปด้วยลำบากครับ คว่ำถังนะจ๊ะ คว่ำถังอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยว น้องถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปเต็มไปเลย เอา ถ่ายรูปหน่อย ยาวไปเลยยาวไปเลยไม่เป็นไร นี่นะครับ ให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดวาล์วนะครับดู แรงดันด้านในนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะเปิด น้ำยา ตอนที่ยังไม่ได้เติม สำหรับแอร์นะครับแอร์ ตระกูล32410หรือว่าแอร์ ทั้งหมดนะครับ การที่เรามาเติมน้ำยาเนี่ยสมควรที่จะล้างก่อนนะครับตัวนี้ผมล้างก่อนแล้วนะครับ ล้างนะครับล้างคอยนะครับล้างคอย ร้อนคอยเย็นนะครับแล้วค่อยเติมนะครับ เติม ตอนนี้สเปคมันประมาณเกือบ150นะครับ ค่าแอมที่ผมจับอยู่นะครับ ตอนนี้จับแอมไม่ได้ผมก็เลยไม่ต้องจับนะครับ อันตรายครับ terminal หลุดนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้าคลิปหน้านะครับ น้องเปิด วาล์ว เดี๋ยวเช็คนี้ก่อน เปิดวาล์วนี้ คือกดเข้าไปนะครับ วาล์ว safety ทำงานเกจขึ้น มานี้นะครับเส้นนี้ มานี้ออกนี้วัดน้ำยา ตัวนี้เปิดเวลาเติมโอเค อ้าวคว่ำถัง นะครับทีนี้เปิดก่อนมาแล้วคว่ำถังนะครับแล้วก็ไล่อากาศ ก่อนนะครับ ไล่อากาศในสายนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปเลยนะครับ นับ10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ นับประมาณ10 วิก่อน ดูว่ามันขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่ ขึ้นได้ประมาณ20 ปอนด์ ถ้าขึ้นได้ประมาณ20 ปอนด์ นับ20 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ20นะครับ ถ่ายไปด้วย ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ใกล้เคียงไหมครับ โอ้โหครับ ขึ้นมาแค่นี้เองนะครับ แสดงว่า น้ำยาในถังเหลือน้อยนะครับ มันก็เลยนับวิไม่ได้ครับ โอเค ไม่เป็นไรครับเติมไปเรื่อยๆน้องเอาคลิปแอร์มาตัวหนึ่ง ผมว่าวัดยากมากนี่ วัด ครับ เปิดยาวเลยเอา น้ำยาหมดแล้วเปิดยาวเลยนะ เปิดยาวเลยเปิดยาวเลย ไหนคลิปแอม คลิปแอมครับคลิปแอมครับคลิปแอม ไม่เอาครับอันนี้ไม่เอา อย่าพันนี้ก็ฝนตกครับฝนตก ฝนตกครับเครื่องมือครับ เก็บครับ เอาคลิปแอมตัว อีกตัวนึงเดี๋ยวเทียบ ให้เขาดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปแอมนะครับอีกตัวนึง อีกตัวนึงอีกตัวนึง คลิปแอมนะครับนี่ครับคลิปแอมครับ3ตัวนะครับ ของ แอร์นะครับ ถ้าเรามาทำงานนะครับใช้ประมาณนี้ครับ มันได้รวดเร็วครับนี่เลยครับ หลุดอยู่ครับผมวัดเฟสเดียวนะครับก่อนนะครับ เฟสเดียวก่อน เดี๋ยว ได้ 6.1 นะครับสเปคมัน 7.8 นะครับ ยังก่อนเอาเติม เข้าไปเติมเข้าไป เติมเข้าไปแล้วก็ดู ผมแขวนนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า terminal มันหลุดนะครับ terminal ผมเลยแขวนไม่ได้นะครับ เติมไปเลยเติมไปเลยอัดไปเลย นะครับ 6.3 นะครับ 6.3 เท่าไหร่แล้ว
120
โอเคเติมไปอีกเติมไปอีกเติมไปอีก120นะครับ6แอมป์ขึ้น 6.4 นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ปิด ตัวนี้สเปค 7.8 นะครับ ได้เท่าไหร่ร้อยประมาณ110 120โอเค ขึ้นมา 6.4 แอมป์นะครับ ถ้าดูตามสเปคนะครับ เราเติมประมาณ100แล้วแต่ละคนนะครับ แต่เขาว่าเขาเติมตามบางคนเขาเติม150 150แต่ผมเติมจับแอมป์นะครับ เพราะว่าจับแอมป์นี่ชัวร์กว่านะครับ คอมทำงานไม่หนักนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราล้างเสร็จมันจะ เข็มมันจะขึ้นไม่เยอะนะครับ หมายถึงว่าน้ำยามันจะ ถ้าเราเติม150เวลา ระบบตันนะครับ น้ำยาจะเพี้ยนนะครับ ไม่จำเป็นครับเราวัดแล้วก็จับแอมป์เอานะครับ เอาอีกที จับแอมป์ชัวร์กว่านะครับแต่นี้อันตรายมากครับ terminal 6.3 แอมป์เอาเปิดไป เปิดไปผมว่าน้ำยาหมดพอดีดังนั้น ช่วงนี้น้ำยาก็แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับอีกตัวนึงตัวนี้ดูไม่ชัด น้องมาเอาของด้วยไปไหนนะ นี่ เอาไปเก็บก่อนฝนลง ดวงดีครับมาทำงานฝนลง สุดๆ จับนะครับ 6.4 ลากยาวเลยครับลากยาวเลยหมดเลยผมว่า นะครับ นี่คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ครับ
จ๊อบนะครับ ช่างจ๊อบนะครับหล่อล้อการนะคนนี้แต่พูดไม่เป็นนะครับ เอาแต่ไปจ๊อบ ผมว่าน้ำยาหมดแล้วคิดว่า นะพอดีน่าจะพอดี
หวานไหม
น้ำยาในถังมีเหลือน้อย ไม่หรอกแอร์รุ่นประมาณ36,000เนี่ย
ขึ้นมานิดเดียว
มันจะกินน้ำยาเยอะเปิดลากเลย ลากยาวเลย
ถึง10 บอล
นะครับ 6.5 นะครับ ประมาณสมมติว่าสเปค 7.8 เราเติม7แอมป์ก็พอนะฮะ ไม่จำเป็นครับเพราะว่ามัน น้ำยาระบบระบายมันดีนะครับ เห็นไหมน้ำขึ้นตั้งนานแล้วครับตั้งแต่100 ปอนด์นะครับเป็นน้ำนะครับ ถ้าเป็นน้ำแบบนี้ก็แสดงว่าแน่นอนด้านในเย็นนะครับ ไอ แรงดัน PSI นะครับ อาจจะใกล้เคียงไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะๆนะครับ คอมทำงานหนักเปล่าๆนะครับตามประสบการณ์นายช่างนะครับ มาแล้ว มาเลยนะ
เยอะมากเลย
โอเคนะครับน้ำยาหมดถังนะครับ
ขึ้นมารถเลย
น้ำยาหมดถังนะครับซื้อมากิ๊กๆเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ น้ำยาหมดถังนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวน้องถือก่อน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  ครับ โอเคนะครับ โอเค ประมาณนี้โอเคนะครับ เกือบ150นะครับ ดูแอมนะครับอันนี้ 7.8 นะครับ ตอนนี้เย็นเลยนะครับด้านในนะครับ 6.6 นะครับแค่นี้จบนะครับไม่ต้องเติมไปนะครับพอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องถึงกับสเปค แอม 100% นะครับถ้าเราเพิ่งล้างนะครับแอร์เพิ่งล้างนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นฮะเองนะครับตอนที่มันตันนะครับ ตอนที่เรามาล้างรอบหน้านะครับเดี๋ยวมันก็ตันเดี๋ยวมันก็ขึ้น7 แอมป์นะครับนี่คือเทคนิคในการเติมน้ำยานะครับ สำหรับนายช่างนะครับ คนอื่นเขาทำตามสเปคแต่ผมไม่ทำตามสเปคครับ นะครับ นี่ครับ150ไม่ถึงนะครับ เพราะแอร์เพิ่งล้างนะครับ อากาศเย็นด้วยนะครับฝนตกนะครับ ไม่ต้องเติมไม่ขึ้นถึง 7.8 แอมป์ครับ เกือบ 7 แอมป์ก็พอครับโดยประมาณ คอมต้องมาไม่หนักนะครับ แต่เย็นแน่นอนครับโอเค นี่ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงกว่าแล้ว5 โมงกว่าแล้วนะครับนี่ คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เบียร์ครับ
อ๋อน้องเบียร์นะครับ นี่ครับน้องจ๊อบนะครับ นายช่างใหญ่นะครับ